คนบ้านเองไม่ต้องเกรงใจก็นะครับลิเวอร์พูลครับยังไว้ใจได้เหมือนกันครับมาตามนัดอีกหนึ่งครับแล้วก็ยังมีเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซครับก็มาเหมือนกันครับพี่น้องครับมาหมดเลยแบบนี้ก็ บันเทิงสิครับรออะไรอยู่ <laughs> โมเสร็จแล้วก็ไปลุยกันต่อครับพี่น้องครับวันนี้ครับรายการฟุตบอลกัลโช่เซียเรียอาอิตาลีครับเอซีมิลานปะทะอินเตอร์มิลานเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะ มิลานต้องเสียมาลิกเชลครับเซนเตอร์แบ็กเยอรมันที่ติดโทษแบนเนาะส่วนปีแอร์คาลูลูครับชิมงเคียอีกสองผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ครับคาดว่าคู่เซนเตอร์ก็จะยังต้องใช้มาติโอกับเบียกับฟิกาโยโทโมโทโมลี่นะประจำประจำการร่วมกันเหมือนเดิมครับส่วนกองกลางครับปั๊บเอาทิยานี่ไล ไลเดอร์เนาะที่ลงมาเป็นตัวจริงครับสามตัวลูกกองหน้ายังต้องเป็นชุดเดิมครับส่วนอินเตอร์มิลานครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาครับเหลือแต่แค่ฮวนกาลาโดครับกองกลางโคลัมเบียที่เดี่ยงยาวรายเดียวครับขณะที่การจัดทัพวางจะวางนาในระบบสาม ห้า สองเนาะอาเลียซันโดสครับบาติโนครับและบาติโอดาเมียครับจะเป็นสองลายที่ปั๊บสเปซตัวจริงครับล่าสุด อ่าอินเตอร์มิลานครับเปิดตัวไปที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ทัศนะของทิสันครับเกมนี้ครับ เอซีมิลานครับไม่ยอมให้อินเตอร์มิลานได้ฉลองแชมป์ในบ้านของตัวเองหรอกพี่น้องครับ <laughs> อินเตอร์มิลานครับก็ยังใช่ไม่ใช่ขี่หมูขี่หมานะครับพี่น้องครับทิสันว่านะคู่นี้นะต้องใส่กันมันอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับงานนี้มองไปเพดานบนเลยดีกว่าครับพี่น้องครับแลกกันมันอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับพี่น้องท่านไหนครับที่จะมองหาบ้านดีๆอยู่ครับอยู่แล้วสบายใจครับและมีทุกอย่างเพียบพร้อมไม่ว่าจะบอลสดบอลชุดของการตัวเล่นตัววีนะครับก็มองเข้ามาได้เลยครับที่ทิสันนะครับ มองไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับทางเขาจะอยู่ตรงนั้นเลยครับพี่น้องครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับมีบันเทิงอย่างนี้อย่างทุกวันอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไหทิสันด้วยล่ะเพื่ออัปเดตคลิปต่อไป และคลิปนี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ